มีรายงานเพิ่มเติมถึงผลการหารือของสวสีน้ำเงินรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่เซฟเฮาส์โรงแรมพูลแมนซอยรางน้ำ เมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาและได้ยุติการหารือเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา โดยที่ประชุมเห็นชอบให้เสนอชื่อและผลักดันให้นายมงคลสุรสัจจะเป็นประธานวุฒิสภา พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและนายบุญส่งน้อยโสพลเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง สำหรับเบื้องหลังการทำโผดังกล่าวเป็นที่รู้กันดีว่าโรงแรมพูลแมนซอยรางน้ำเป็นเซฟเฮาส์ทางการเมืองของนักการเมืองกลุ่มการเมืองที่มีแบรนด์พรรคคือสีน้ำเงินก่อนหน้านี้นายมงคลเป็นประธานคณะทำงานนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยรหัสมทสองโดยเป็นมาตั้งแต่สมัยนายทรงศักดิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนมาถึงรัฐบาลปัจจุบันแต่ช่วงใกล้เปิดรับสมัครคัดเลือกสวนายมงคลได้ลาออกจากตำแหน่งเพื่อไปลงสมัครสว ขณะที่พลเอกเกรียงไกรหรือบิ๊กเกรียงก่อนหน้านี้เป็นประธานคณะที่ปรึกษานายอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านสายสัมพันธ์วปอคอนเน็กชั่นรุ่นเดียวกับนายอนุทินส่วนสาเหตุที่มีการให้พลเอกเกรียงไกรเป็นรองประธานวุฒิสภาคาดว่ามาจากสวสีน้ำเงินเห็นว่านายมงคลมีความเหมาะสมมากกว่าเพราะมีอาวุโสกว่าพลเอกเกรียงไกรอีกทั้งเป็นนักรัฐศาสตร์ผ่านการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดีมาแล้วสองกรมของกระทรวงมหาดไทยรวมถึงหากให้พลเอกเกรียงไกรเป็นประธานวุฒิสภาก็เกรงว่าพลเอกเกรียงไกรไม่ถนัดเรื่องกฎหมายข้อบังคับการประชุมซึ่งหากไปทำหน้าที่รองประธานรัฐสภาต่อประชุมร่วมรัฐสภาสสและสวทั้งหมดอาจเจอปัญหาได้โดยเฉพาะกับพวกสสฝ่ายค้านที่อาจมีปัญหาเรื่องการรับมือจึงทำให้ดันพลเอกเกรียงไกรเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งจากเดิมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะให้พลเอกเกรียงไกรเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงแห่งรัฐวุฒิสภาสำหรับนายบุญส่งน้อยโสพลอดีตกกตและอดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดพบว่าสวสีน้ำเงินและบ้านใหญ่บุรีรัมย์ไม่มีปัญหาในการสนับสนุนให้ชิงรองประธานวุฒิสภาคนที่สองเพราะเห็นว่ามีความเหมาะสมซึ่งนายบุญส่งเคยเป็นอดีตกกตเคยเป็นอดีตผู้พิพากษาเป็นอดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดและยังเป็นอดีตที่ปรึกษานายสุภชัยสมเจริญสมัยเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สองมาถึงห้าปีจึงทำให้รู้ระบบงานของวุฒิสภาเป็นอย่างดีจึงน่าจะมาช่วยนายมงคลและพลเอกเกรียงไกรในการจัดระเบียบวาระการประชุมการดำเนินการประชุมและให้คำแนะนำด้านกฎหมายได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเป็นการทำให้มีเกิดภาพว่าสวสีน้ำเงินกินรวบทั้งสามตำแหน่งคือประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาอีกสองคนที่จะเป็นผลดีต่อสวสีน้ำเงินเองด้วยทำให้ลดแรงต้านจากทั้งสวด้วยกันเองและการเมืองนอกวุฒิสภาผนวกกับนายบุญส่งก็มีข่าวว่าก็มี connection เชื่อมกับแกนนำสวสีน้ำเงินหลายคนจึงทำให้วงหารือสวสีน้ำเงินที่โรงแรมพูลแมนได้ข้อสรุปดังกล่าวออกมา